สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอ่อผมจะมีแขกพิเศษนะครับมาเล่าให้เราฟังว่าแบบเอ่อคนไหนที่มีคนไหนที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับ อ่าวันนี้ผมเจอ อินฟลูท่านหนึ่งนะครับที่จะมาเล่าถึงแรงบันดาลใจ จากเขาเคยหนักประมาณสักเจ็ดสิบแปดกิโลนะครับตอนนี้เขาบอกว่าเขาลดลงได้ประมาณยี่สิบห้ากิโล เดี๋ยวมาคุยกันเลยพบกันเลยเอ้ยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ กิ๊บัค่ะ
บ
ไม่ใช่ Influ นะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าแบบเป็นคนที่มีประสบการณ์มาก่อนแล้วกัน ก็คือเคยหนัก
ครับ
เจ็ดสิบ กว่าเกือบแปดสิบ
อืมโอ
ทีเนี้ยคุณแม่ก็เลยบอกไม่ได้ละ
้
ดูท่าทางระบบภายในน่าจะมีปัญหา
ครับ ครับ
แล้วก็จากพฤติกรรมการกินน่ะลดเองไม่ได้ด้วยแม่บอกต้องเข้าคอร์ส ซึ่ง
อืม
เป็นคอร์สขึ้นต้นด้วยตัว B แล้วกันเนาะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะลดโดยการที่ทานอาหารเสริมยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งมันออร์แกนิก
ครับ
ในระยะเวลา สาม เดือนเป้าคือ
ครับ
สาม เดือนน่ะลดลง สิบ โล
อืม
แต่คือทำทะลุเป้าไปที่ สิบเอ็ด โล
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าคอร์สอีกค่ะ
ครับ
เพราะว่าช่วงที่เข้าคอร์สมาเขาสอนเราในเรื่องที่ว่าเราจะกินยังไง เราจะดูแลตัวเองยังไงให้ไม่ออกจากคอร์สแล้วเนี่ยเรากลับไปน้ำหนักเท่าเดิม เพราะว่าการลดน้ำหนักเนี่ย
ครับ
มันถึงเราจะเข้าคอร์สมันคือหลักวิทยาศาสตร์กินอะไรเข้าไปอ่ะมันก็จะได้อย่างนั้นอ่ะกินเยอะ กินมากกว่าที่เอาออก เราก็จะมีน้ำหนักเกิน เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆก็คือกินให้น้อยกว่าที่เราใช้
อืม
อืม ทีเนี้ยค่ะวิธีที่ดูแลตัวเองหลังจากออกจากคอร์สก็คือเน้นโภชนาการเป็นหลัก เพราะว่าอาหารสำคัญมาก
อืม
เน้นโภชนาการแล้วก็ออกกำลัง แล้วก็น้ำแล้วก็นอน การออกกำลังส่วนใหญ่คนก็จะคิดถึงในเรื่องของการวิ่ง
อืม
การว่ายน้ำซึ่งมันคือการ cardio cardio ที่เราได้เนี่ย มันจะได้ความแข็งแรงของหัวใจ แต่คนมักจะไม่ค่อยนึกถึงการ weight training การ weight training คือการสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งจริงๆมันควรจะทำไปสองอย่างควบคู่กัน
อืม
เพราะว่าการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย กล้ามเนื้อเรามีหน้าที่เป็นเหมือนเตาเผา
ครับ
ต่อให้เรานั่งๆนอนๆนะคะ แต่ถ้าเรามีกล้ามเนื้อมันเหมือนเป็นการออมทรัพย์อะ
อ๋อ
เราก็จะมีเตาเผาเผาไขมันไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเรา
อืม
weight อย่างเดียวโดยที่เราไม่
ครับ
cardio เลยอะ
ครับ
เราจะมีกล้ามเนื้อแต่หัวใจเราอะจะไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเราจะเหนื่อยง่าย
อื
แล้วจริงๆอะคนเข้าใจว่าการเผาผลาญไขมันน่ะ
ม
การที่เราจะกำจัดไขมันออกไป
ครับ
ออกไปทางไหนคะ ออกไปทางอ่ะเหงื่อ
อืม
ทางการหายใจ หรือว่าทางปัสสาวะให้เดาทางอุจจาระ
ผมว่า ทางเหงื่อ คิดว่าทางเหงื่อ
ทางการหายใจค่ะ
อ๋อ
มันจะถูกเผาผลาญแล้วก็ถูกขับออกจากร่างกายในรูปแบบของการหายใจหรือการเผาผลาญเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
อ๋อ
อันนี้คือ อ่าการเผาผลาญโดยการที่ ออกไปจากระบบการหายใจของเรา อีกอย่าง
คือดีดีที่สุด
เอ่อ ใช้คำว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างมาก
อ๋อ
เนาะ
ครับ
แล้วก็คนไม่ค่อยนึกถึงในเรื่องของการดื่มน้ำกับการนอน การดื่ม ดื่มน้ำให้เหมาะสมไม่ได้แปลว่าดื่มทีละมาก ๆ แต่จิบบ่อย ๆ เป็นระยะ การจิบน้ำบ่อย ๆ เนี่ยค่ะ มันก็จะซึมเข้า อันนี้ อันนี้ไม่ได้ศึกษาโดยตรง แต่ผู้รู้บอกว่า มันจะทำให้ซึมเข้าระดับเซลล์ได้ดีกว่า แล้วทีนี้เนี่ยมันจะสามารถขับไขมันออกจากร่างกายได้
อืม
เพราะว่าการขับไขมันออกจากร่างกายส่วนหนึ่งก็ต้องใช้น้ำ กับอีกอย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยคิดถึงเลยก็คือการนอน การนอนที่มีคุณภาพเนี่ย แค่เรานอนอะเราก็ผอมได้แล้วอะ โดยเฉพาะเราจะต้องหลับลึกในช่วงเวลา
อืม
สี่ทุ่มถึงตีสอง ซึ่งจริง ๆ มันเป็นไปได้ยากเนาะ เพราะฉะนั้นเราควรสตาร์ตการนอนเนี่ย ถ้าเกิดเข้ากับพฤติกรรมคนทั่วไป เราเริ่มนอนสัก สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม เราจะมีช่วงเวลาระหว่างเที่ยงคืนถึงตีสองที่จะหลับลึก เนี่ยเขาเรียกว่า prime time เลยอะ หรือว่ามันเป็นเวลาทอง เพราะว่าเราจะได้รับ growth hormone ในช่วงนี้ ถ้าเราหลับลึกหลังตีสองไปแล้วเราจะได้นอนค่ะ
ครับ
แต่เราจะไม่ได้ growth hormone growth hormone เนี่ยจะช่วยเราในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน ก็จะป่วย ป่วยได้ยากขึ้น สังเกตช่วงไหนเราพักผ่อนไม่พอเราจะป่วย แล้วก็ได้ในเรื่องของการชะลอวัย
อ๋อ ครับ
ด้วย แล้วก็ได้ในเรื่องของระบบการเผาผลาญด้วยค่ะ
อืม
อืม
ก็ฟังแล้วก็ได้ ได้แบบอยาก อยากทำอะ อืม
จริง ๆ ทำได้ คือยังไม่ต้องถึงกับไปเข้าคอร์สเลยก็ได้ การเข้า เข้าคอร์สอะ มันแค่เป็นการ rebalance ร่างกายของเรา โดยใช้แบบสารอาหารให้ถึง
ครับ
เท่านั้นเอง แต่ถ้าเราปรับพฤติกรรมการกินน่ะ มันทำได้ แต่ต้องยอมรับว่าคนที่ทำไปไม่ถึงเป้าส่วนใหญ่อะ คิดว่าทำไปตั้งนานแล้ว ทำไมยังไม่เห็นผล
อืม
เราต้องกลับมาคิดก่อนว่าเรากินแบบเนี้ยมากี่ปีแล้ว
อืม
แล้วเราอะจะให้ผลมันเห็นทันตาเลยอะ มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องให้เวลาร่างกายด้วย
รวมระยะเวลาที่น้อง น้องกิ๊ฟใช่ไหมครับ รวมระยะเวลาที่ ที่ทำเนี่ย จนลดได้ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัมเนี่ย
มากกว่า ยี่สิบห้า โล
มากกว่า ยี่สิบห้า โล ใช้ ใช้เวลาประมาณกี่เดือน กี่วัน
เริ่มตั้งแต่วันที่
ครับ
สิบสาม เมษายน สองห้าหกสี่ ค่ะ
สองห้าหกสี่ครับ
ใช่ก็น่าจะประมาณ โอ๊ย มากกว่า สอง ปีแล้วเนาะ
มากกว่า สอง ปี แต่ก็ค่อย ๆ ลงใช่ไหมครับ ล เดือน เดือนแรกลงกี่โลนะครับ?
เดือนแรกยังไม่เห็นผลค่ะ เดือนแรกยังไม่ได้ลดลงจนคนเห็น สาม สอง สอง เดือนขึ้นไปคนถึงเริ่มเห็น แต่เดือนหนึ่งอะสิ่งที่เราจะรู้สึกก็คือเรารู้สึกสบายตัวมากขึ้น
อืม
แล้วพอเราปรับโภชนาการแล้วอะ ซึ่งส่วนใหญ่คน คนมักจะทานโปรตีนไม่ถึง โปรตีนเป็นสารอาหารที่แบบมันเป็นสารตั้งต้นในระดับเซลล์คือคนทั่วไปทานไม่ถึง
ครับ
พอเราทานอาหารถึงปั๊บ แล้วเราลดสัดส่วนของอาหารที่ไม่จำเป็น ไม่ใช่ว่าเราจะต้องตัดความสุขเลยโดยการที่ไม่กินขนมเลย ไม่กินอะไรที่เราช เลยไม่ แต่เรา balance อาหารของเราว่า ถ้าเราจะกินขนมหรือเค้กสักก้อนหนึ่งอะ เราจะไปชดเชยโภชนาการอื่น ๆ ยังไง อันนี้ก็ต้องไปศึกษาแบบเชิงลึกอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
แต่จริง ๆ ก็ดีค่ะ คือมันดีจากระบบภายในเราด้วย แล้วการลดน้ำหนักมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเวชศาสตร์ชะลอวัย
อืม อืม
ทีเนี้ยเวชศาสตร์ชะลอวัยอะ คนมักจะคิดว่าแบบต้องหน้าเด็ก ซึ่งจริงๆไม่ใช่ค่ะ เวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ย มันพูดถึงศักยภาพในการทำงานในระดับเซลล์ คือคนที่อายุสักประมาณเกือบสี่สิบอะ ระดับเซลล์อาจจะอยู่ที่อายุ ยี่สิบ กว่าๆก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยในเรื่องของการทานอาหาร การนอนน้ำพอไหม ใช้ชีวิตยังไงค่ะ
อืม ตั้งแต่ ตั้งแต่ทำโปรแกรมเนี้ย เอ่อ เคยเป็นหวัดกี่ครั้ง เคยป่วยไหม?
ป่วยค่ะ
อา
แต่ว่าไม่บ่อยเท่าแต่ก่อน
ไม่บ่อย
ลด
อ๋อ
ความถี่ในการเป็นหวัด <chuckles> ค่ะ
อ๋อ
เพราะบางครั้งแบบเราทำงานอย่างเงี้ย มันเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ หรือบางทีเรามีเหตุจำเป็นต้องนอนดึก ทุกคนมีช่วงที่ภูมิคุ้มกันตก
อืม
อืมเราก็ต้องคอยดูแลตัวเอง
อืม ครับ เอ่อ อยากให้น้องกิ๊ฟฝาก ฝากให้ เอ่อ คนที่ดูคลิปเนี่ย อยาก อยากให้มีแรงบันดาลใจ ฝากนิดหนึ่ง ฝากให้พวกเขาเหล่านั้นที่กำลังที่จะเข้ามาดูคลิปเนี่ย เอ่อมีแรงบันดาลใจ
เอาเป็นว่า กิฟแชร์ในฐานะที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่เป็นผู้มีประสบการณ์แล้วกันเนาะ
อาใช่ ครับ ครับผม
การที่เราจะซื้ออาหาร
ครับ
ดีๆ บางครั้งอะเราอาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่ม แต่เชื่อเถอะว่าการจ่ายเงินของเราเพื่อดูแลรักษาสุขภาพอะ เราจ่ายน้อยกว่าตอนรักษาพยาบาล
อืม
เพราะฉะนั้นการลงทุนกับตัวเองอะคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะตัวเราเนี่ยแหละที่แบบต้องดูแลตัวเองต้องหาเงินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพแล้วออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เราชอบได้เต็มที่เลย
อาใช่ อืม
ค่ะ <chuckles> ขอบคุณมากนะคะ
อา ขอบคุณครับ ครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องขอบคุณน้องกิ๊ฟนะครับ วันนี้ที่มาให้ข้อคิดดี ๆ นะครับ อ่า ในการที่จะ อ่า เขาบอกว่าในการดูแลตัวเองนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่า เออ อย่างการนอนเนี่ยทำให้เราสุขภาพดีขึ้น ทำให้เราผอมได้นะ การหายใจนะครับ เนี่ยลมหายใจเนี่ยก็สามารถที่ทำให้เราผอมได้ การดื่มน้ำนะครับก็ทำให้เราผอมได้ แม้แต่การรับประทานโปรตีนนะครับให้เหมาะนะครับ ก็ทำให้เราผอมได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องกิ๊ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ อ่า ได้มาให้ข้อคิดแล้วก็แรงบันดาลใจในการที่ทำให้ อ่า ทุกคนสุขภาพดีนะครับ ครั
ขอบคุณค่ะ
บ
อาจจะตะกะบ้างนะไม่เคยไม่เคยคุยในลักษณะนี้เลย
อา <laughs>